ฟางช่วยคุมความชื้น และทำให้มันเป็นปุ๋ยได้ในอนาคต เพราะว่าพอฟางเราย่อยสลายเสร็จ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยแทนพวกปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีได้เลยนะครับ แทนพวกมูลสัตว์ได้ และยังช่วยไก่มาคุ้ยเขี่ย พอคุ้ยเขี่ยเสร็จไก่ก็จะมาทิ้งมูลไว้ตามต้นไม้ เป็นปุ๋ยไว้ให้เราต่ออีกรอบนึงครับ การคุมฟางไม่จำเป็นต้องชิดลำต้นนะครับ ต้องคุมห่างๆออกมานิดนึง ถ้าคุมไปชิดลำต้นมากรากมันจะเป็นรา ส่วนอันนี้เราจะมาทำการแต่งกิ่งขี้เหล็กนะครับ ย้ำว่าแต่งกิ่งนะครับ ไม่ได้ตัดต้นให้มันตายนะ อันนี้ไม่เป็นกิ่งขี้เหล็กที่เราปลูกไว้ในสวนป่าด้วยนะครับ ยอดมันขึ้นไปสูงมาก เราเก็บกันไม่ไหวนะครับ มันสูงเกิน ต้องแต่งเพื่อที่จะให้มันเตี้ยๆ แล้วก็ออกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ เราจะได้เก็บกินหรือว่าเก็บแบ่งเก็บขายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็แต่งกิ่งขี้เหล็กไปทำฟืน ทำปุ๋ยได้นะครับ สามารถทำเป็นปุ๋ยได้นะ กิ่งขี้เหล็กเอามาทอนเป็นท่อนเล็กๆได้ เดี๋ยวเราจะมีสาธิต ทอนกิ่งขี้เหล็กให้เป็นท่อนๆนะครับ แต่ว่าทอนเอาไว้ก่อนเรายังไม่ได้ทำเป็นกองปุ๋ยนะครับ นอกจากเอามาทำเป็นปุ๋ยเราสามารถนำกิ่งขี้เหล็กมาทำเป็นฟืนได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงการเผาไหม้ไปก่อน เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 มันเยอะมาก แล้วอันนี้จะเป็นการทอนกิ่งขี้เหล็กนะครับ ที่เราตัดกันมาเมื่อกี้ พอเราตัดเสร็จเราก็มาทอนเป็นท่อนเป็นท่อน ส่วนนี้ daddy ผมเองครับ กำลังรดน้ำต้นกล้วยริมสวนเลย ต่างคนต่างหน้าที่ช่วยกันทำงานนะครับ และตรงนี้คือสวนกล้วยนะครับ ที่เราจะปลูกไว้เพื่อทำเป็นอาหารไก่ในอนาคตนะครับ ช่วยลดต้นทุนเรื่องอาหารเม็ด จำเป็นที่จะต้องใช้กล้วยมาแปรรูปนะครับ อาจจะต้องเข้าเครื่องบดช่วยในการลดต้นทุนในการเพาะเลี้ยงสัตว์นะครับ สามารถใช้เพาะเลี้ยงได้สัตว์หลายชนิดนะครับ ทั้งเป็ดไก่ แล้วก็ปลาอะไรเงี้ยครับ ช่วยลดต้นทุนได้เยอะ